สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยวนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาเที่ยว นี่เลยครับ จังหวัดสระบุรี สถานที่แรกของเราก็คือ วัดแก่งคอยนะครับ ซึ่งข้างในก็จะมี ถ้ำ พญานาคก็มีเหมือนกันนะครับ ที่วัดแก่งคอยนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่า ไปเลยครับ ตามผมไปเลย ครับตอนนี้ก็เราก็เข้ามาด้านในวัดแก่งคอยแล้วนะครับ นี่คือป้ายบอกสถานที่ต่างๆ ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน ส่วนนี้ก็เป็น โบสถ์ครับ โบสถ์วัดแก่งคอย ผมมุมนี้ นี่ เดี๋ยวค่อยมาแปลงกัน มหาธาตุเจดีย์ป่าสักนี่ครับโอ้โหสวยงามมากเลยครับทุกท่าน ส่วนมุมนี้ก็เป็น นี่ครับทำบุญกันเยอะแยะ สถานที่ทำบุญ ที่วัด นี่เลย มหาธาตุเจดีย์ศรีป่าสัก วัดแก่งคอยนะครับ สวยงามมากเลย ตรงนี้ก็ บูชาดอกไม้ธูปเทียน ได้ตรงนี้เลยนะครับ สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปชม หลายๆมุมกันก่อน นี่เลยครับ
ขนมหม้อแกงขนมหม้อแกง
แนะนำเลยนะครับ วัดแก่งคอยอยู่จังหวัดสระบุรีครับ สวยงามมาก ตรงนี้คือ อ๋อ ทางไปพระพุทธไสยาสน์ นิมิตมงคล มุนีศรีแก่งคอย นี่เลยครับ แต่เราเข้าถ่ายรูป ชมที่กว้างๆกันก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกัน นี่เลยครับ โอ้ สวยงามครับทุกท่าน นี่เลย นี่เลยครับ เหมือนอย่างเจดีย์ที่อยู่ประเทศพม่าเลยครับ สาธุ เดี๋ยวจะเก็บทุกช็อตทุกมุมสวยๆไปฝากทุกท่านเลย นี่เลยครับ วัดแก่งคอยนะครับ จังหวัดสระบุรีวันนี้ก็ คิดว่าทริป one day trip ครับ ก็ประมาณ เที่ยวแค่สระบุรีนี่แหละครับ ไม่ได้ไปไกล ตรงนี้เป็นแม่น้ำอะไรหนู
แก่งป่าสักครับ
อ๋อ นี่เลย ส่วนด้านบนครับนี่เลยครับ รูปพญานาคสององค์ ตรงนี้ครับ เจดีย์ที่ คล้ายๆอย่างกับพม่าครับ ผมก็ จำชื่อไม่ได้ เป็นจำลองมานะครับ น้ำก็ไหลเย็นดีจัง เดี๋ยวเรา ขึ้นไปด้านบนกันนะครับ นี่เลย ก็ถือว่าเป็นวัดที่สวยงาม อีกหนึ่งวัด ของจังหวัดสระบุรีนะครับ อยู่ที่แก่งคอยไม่ใกล้ไม่ไกลครับ จากกรุงเทพ ผมก็เดินทางมาเมื่อเช้าออกมาสายแล้วครับ7 โมงกว่า ถึงนี่ก็3 โมง 3 โมงกว่าแล้วครับ
หลวงพ่อคิดดู ถ้าเรามีความสุข
นี่ครับวัดแก่งคอย
จะค่ำเร็วมืดเร็ว แต่ถ้าว่ามีความทุกข์ กว่าจะค่ำกว่าจะมืด
ตรงนี้ก็
มันจะนาน อะไรก็ตามที่เราทำแล้วเรามีความสุข
นะครับ
ค่ะสาธุค่ะ
อันนี้คือ ด้านในคือ
ด้านในก็คือพระปางสายญาตินะคะตรงนี้ก็จะเป็นปางอาพาธแล้วก็ปู่สำเร็จนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ
วัดถ้ำนาคาของเราก็จะอยู่ทางด้านในถ้ำนาคานั้นก็จะเป็นปู่ศรีป่าสักนะคะ เป็นผู้ดูแลแล้วก็แม่น้ำป่าสักค่ะ แล้วก็มีย่าศรีปทุมมาพญาเต่าทองนะคะ
ครับ
ที่อยู่ถ้ำนาคาของทางวัดแก่งคอย
ครับ เข้าทางด้านไหนครับ
ถ้าเข้าทางด้านนี้จ้า
ครับผม
เข้าไปชมได้เลยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ถ้ำนาคาของทางวัดแก่งคอยนะคะ
คร
ขอขอับคุณทุกท่านนะคะ
บ
ขอขอบคุณทุกคน
ใครหิวน้ำเปิดตู้เย็นนะจ๊ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามาให้กำลังที่เข้ามาทำบุญที่วัดแก่งคอย
มีน้ำเย็นบริการทุกวันนะจ๊ะ มาถึงปากถ้ำลงถ้ำเลยนะจ๊ะ
วัดแก่งคอยของเรานี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะคะ
ครับผม
วันเสาร์วันอาทิตย์เราเปิดแอร์ทั้งวัน
ของแก่งคอยสระบุรี
ครับ
ถ้ำของเราเพิ่งสร้างขึ้นมาประมาณ 4 ปีปลายปี
คุณโยมมาวันเสาร์อาทิตย์เจอแอร์ทั้งวัน
63 นะคะ สร้างขึ้นมา
โอ
ข้างบนนั้นก็จะเป็นพระธาตุอินประธาน
คน้มากจะมาเป็นหลักพัน เมื่อวานมาพันกว่า
ซึ่งข้างในนั้นได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเรียบร้อยนะคะ
ทัวร์อีก 5 คณะเมื่อวานเนี้ย
ครับผม
อัญเชิญเข้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์ทัวร์จะมาไม่ต่ำกว่า 10 คณะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ สาธุสาธุทุก
โยมจะมา
ครับ
คน
แนะนำทุกท่านเลยนะครับ
หลักพันทั้งนั้น
มาได้เลยครับ วัดแก่งคอย ครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องพจน์นะพาเที่ยว
ช่องอะไรลูก
ช่องพจน์นะพาเที่ยวครับ
ช่องพจน์นะพาเที่ยว
พจน์ นะพาเที่ยวถ้าพจน์อย่างเดียวนี่จะเยอะมากเลยครับ
ค่ะ
ต้องมีนอนหนุนนะด้วยตามหลังนั่นแหละครับขึ้นเลย ขอบคุณมากครับ
FC เยอะยัง
ยังครับก็เพิ่งจะเริ่มทำ
โอเคถ้าเพิ่งเริ่มทำนะรีบๆทำนะรีบๆทำเราจะได้ไม่เหนื่อย
ครับ
ถ้าเพิ่งเริ่มทำอ่ะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมเข้าไปชมถ่ายด้านในก่อน นี่แหละครับบรรยากาศโดยรอบๆครับ สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ถ้ำนาคากัน นี่ครับด้านบน เอ๊ะเราขึ้นไปด้านบนก่อนดีกว่า ขึ้นไปด้านบนก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเราค่อย ลงไปที่ถ้ำนาคากันชมวิวด้านบนกันก่อน นี่นะครับ สวยงามครับแนะนำได้เลยครับ มากันได้เลยครับ ถ้าไม่มาก็ชมที่ช่องพจน์นะพาเที่ยวนี่แหละครับ ก็จะพยายามเก็บทุกช็อตทุกมุมเลยนะครับไปฝากทุกท่านเลย อยู่ไม่ไกลไม่ไกลกรุงเทพ นี่เลยครับ สวยงามมากเลยวิวด้านบนครับ สาธุ นี่เลยครับวิวด้านบน มหาธาตุ ผมก็ยังไม่ได้ไหว้เลยครับเดี๋ยวถ่ายทำให้ทุกท่านได้ชมกันก่อนแล้วผมจะไปไหว้ขอพร นี่เลยครับ มีโอกาสแนะนำนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพวัดแก่งคอย เข้ามาในตัวอำเภอแก่งคอยได้เลย เทศบาล
ประสงค์จะเป็นเจ้าภาพถวายน้ำดื่มเพื่อให้ทุกท่านที่ได้มาทำบุญที่วัดแก่งคอยนี้ได้
สวยครับ สวยงามครับ
ที่ท่านบริจาคไปก็ขอเชิญได้เลยนะคะทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาของท่านได้เลยค่ะ
ถ้ำนาคา ถ้ำปูนถ้ำปูนาคา เวลาเปิดนะครับนี่เลยครับ ต้องถอดรองเท้าด้วยเหรอ เดี๋ยวต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ ก่อนจะเข้า ไปครับ ชมความสวยงามด้านในกัน โอ้ สวยงามครับ บรรยากาศเหมือนคล้ายๆถ้ำมณีวงศ์วัดมณีวงศ์เลยครับ นี่สิครับ สวยครับ แก่งคอยสระบุรีนะครับวัดแก่งคอย มีโอกาสมาเที่ยวกันเลยได้เลยนะครับ สวยงามครับ ถ้ำมหาสมบัติโอ้ นี่ครับต้องเข้าไปด้านในอีกนิดหนึ่งเราไปทางนี้ก่อนดีกว่า สาธุเดินลอด ท้องพญานาคองค์พญานาค สวยงามครับ วัดแก่งคอยนะครับ มีโอกาสทุกท่าน แนะนำเลยนะครับ ไม่ต้องไปไกลก็ได้ วัดแก่งคอยนี่ก็มีก็สวยงามเหมือนกันครับ นี่ครับ มันจะเก็บทุกมุม ยาวๆไปฝากทุกท่านเลย ภูศรีป่าสัก นี่ครับ นี่เป็นส่วนหางองค์พญานาคนะครับ ยาวมานี่เลย นี่เลยครับ อ้อมถ้ำทั่วไปแล้วก็มา บรรจบอยู่ตรงนี้ครับ องค์พญานาค มีโอกาสแนะนำเลยนะครับทุกท่าน วัดแก่งคอยครับ สวยงามครับเข้ามาด้านในก็ อากาศเย็นสบายดี ลอดท้ององค์พญานาค นะครับ พญานาคความยาวท่านอ้อม จบอยู่ตรงนู้น นะครับ สาธุ วัดแก่งคอยนะครับ มีโอกาสก็แนะนำ ทุกท่านเลยนะครับ มาเที่ยวกันได้เลย คนเก็บบรรยากาศยาวๆไปฝากทุกท่านเลย ถ้ำมหาสมบัติ นี่ โอ้ สวยงามครับ ลมพัดเย็นสบายเข้ามาด้านในไม่ร้อนครับ ปูนิน กาพันนา คาราช ขออนุญาตทำ ขออนุญาตถ่ายทำ และขอให้คน ติดตามรับชมรูปเรื่อยๆของเราครับ สวยงามครับ ด้านในก็ ประดับประดาไฟได้อย่างสวยงามเหลือเกินครับ มีโอกาสก็ ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับ วัดแก่งคอย ครับตอนนี้ ตรงอยู่หน้ามหาเจดีย์นะครับ เป็นมหาธาตุเจดีย์ศรีป่าสักเดี๋ยวเราเข้าไปชมความสวยงามด้านในกันดีกว่า นี่ครับนี่บริเวณหน้าประตูนะครับ ครับมหาเจดีย์ ศรีป่าสัก ครับไปชมความด้านในชมความสวยงามด้านในกัน ว่าจะสวยงามขนาดไหน ครับผม นี่โอ้ สวยงามมากเลยครับ ครับด้านข้างก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับ นี่เลยครับ ภายในก็บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ นี่นะครับ ถ่าย ให้ทุกท่านได้รับชมกัน ภายในมหา เจดีย์หรือมหาธาตุ มีโอกาสก็ แนะนำเลยนะครับวัดแก่งคอย อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับจากตัวกรุงเทพ นี่เลยครับ แผนให้ดูรอบๆอีกมุมหนึ่ง สวยงามครับ นี่เลยครับครับผม นี่ครับ มุมด้านบนจาก มหาธาตุนะครับ เริ่มจะร้อนแล้วครับพอสายแล้วก็ วันนี้ผมก็ออกมาสายด้วยเรื่องของเรื่อง นะครับ บริเวณโดยรอบ สูงสวยงามครับ ต้นยางแรงคอยส่วนมุมนู้น จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวถ่ายรูปแล้วก็ลงไปรู้สึกจะเป็นให้อาหารปลาด้านล่างได้ นี่เลยครับ ให้อาหารปลากัน ครับครับผม ครับผม ส่วนตรงนี้ก็คือ ลูกระเบิดสงครามโลกเลยครับที่อยู่วัดแก่งคอยนะที่นี้นะครับ ซึ่งประวัติโดยคร่าวๆที่ ผมได้ ดูข้อมูลมาก็ นี่เลยครับ อนุสาวรีย์ ผู้ประสบภัยทางอากาศสงครามโลกครั้งที่สอง นี่ครับ พาไปดูชมด้านใน ประวัติโดยคร่าวๆว่า ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับ ก็ลูกระเบิดมาลงบริเวณแถวๆ ใกล้ๆเคียงภายในวัด มีลูกนี้แหละครับที่ลงแล้วไม่แตกครับ เชื่อว่า น่าจะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้นะครับ วัดแก่งคอยนี่แหละครับ เป็นบารมีขององค์หลวงพ่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นี่นะครับ นี่ครับ บริเวณโดยรอบๆทั่วไปเลย ของวัดแก่งคอยครับ สวยงามครับมีโอกาสก็แนะนำเลยครับ วัดแก่งคอยอยู่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี นี่เลยครับ ระเบิดสงครามโลก นี่เลยครับ สวยงามครับ มาชมมาเที่ยวกันของกินของขายอยู่ฝั่งทางนู้นก็มีเยอะแยะเลยครับผม ถ้าเดินมา นี่ก็เป็นป้ายบอกสถานที่ต่างๆ ของวัดแก่งคอย มีโอกาสก็แนะนำทุกท่านเลยนะครับ มาได้เลย ที่วัดแก่งคอยของเรา ไม่ไกลไม่ไกล นะครับ ยังไงขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่อง พจน์นะพาเที่ยวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วย นี่เลยครับผม